สวัสดีค่ะ
บอจ้า
อยู่กับสัปเหร่อครัวแตก วันนี้มาเอาอะไรนะ
อืม
วันนี้เราจะมาเอาใบแท็ก
เสียเงินค่ะ
เอาทำไม
นี่วะ
นี่ในเรารถเขา อยู่ตรงไหน
ไปแล้ว
นู่นหรือเปล่านะที่คุมผ้าน่ะ
เออ โทรหาเขาสิ
เดี๋ยวโทรไปนะจ๊ะ เวลาล่าสุด เออ เอาอันนี้มันเบอร์แม่กู นี่ อยู่ตรงไหนเนาะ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 
อยู่พุ่นบ่วะ
ไหน ใช่เหรอ
เดินจะขั้นบน
คือซีเมน ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
รถ
พี่จอดรถอยู่ตรงไหนคะ
ตรงที่เติมลมเนี่ยพี่พี่มาฟอร์ดสีดำใช่ป่ะ
อ๋อนู่นนู่นนู่น
ใช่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 
อ๋อเห็นแล้วพี่
อ๋ออ๋อ ครับครับครับ
ค่ะ นู้นเขาอยู่ตรงนู้น
กูว่าอยู่
กะลาวขี่เลยมา พูน
กูว่าอยู่รถคันนั้นคุ้นๆนะ
เสื้อสีน้ำเงิน แอะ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 
แบบทำ เอฟ ซี เราหรือเปล่าฮะ
โอ้ยเขามากับแฟนเขาเหรอ นี่นะ ทำไมมันสั้นจัง
เอาก็หกสิบเนาะ เมียให้ไปใส่
อืม อุ้ย
ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ใบแท็กเรามาถึงแล้ว
แปดสิบสี่ใบนะพี่นะครับ พี่ลองลองนับตรงนี้ตรงนี้ดูก่อนไหมมันจะนับง่ายไหม แต่ถ้าเอาไปบนรถแล้วมันจะเช็คยาก
นับว่า
นับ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 แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้า เจ็ด แปดเก้า
นับต่อเช็คของนะคะ
ห้ายี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนาะ สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า สาม ห้า หก หกเจ็ดหกแปด เก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่ไป
ครับผม
โอเคครบค่ะ
เดี๋ยวเวลาเผื่อไปเรียงแล้วมันนับยาก
อ๋อครับครับ ซื้อเอ็มร้อย
ไปซื้อมาเลย
หืม
เอาไปซื้อเองก็ได้
ไปซื้อได้ยังไม่ทานกันเลย
เดี๋ยว ไปซื้อเอ็มร้อยก่อนนะคะ
เออ
อ่ะแล้วพี่ผู้หญิงอ่ะ
สปอนเซอร์ก็ได้เอ็มร้อยขวดหนึ่งสปอนเซอร์ขวดหนึ่ง
โออิชิ น้ำเปล่า
กับกาแฟสองกระป๋องแค่นั้นแหละ
โอเค โอ้ยเซเว่นก็อยู่ไกลเนี่ยอันคือบ่ไปจอดไกลๆเซเว่นเนาะ เอฟ ซี เอ้ย เขาเห็นเราอ้วนหรือเปล่าเขาจะให้เราออกกำลังกายเดี๋ยวมดไป ซื้อ น้ำให้เขาก่อนนะคะ ได้แล้วจ้า กาแฟเอ็มร้อยน้ำเปล่า <laughs> ครบทุกอย่าง ไป โอ้เสร็จพอดีเลย <laughs> รถจะชน <laughs> นี่น้ำค่ะ
โอนเงินให้เพิ่นนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอนเงินนะคะ
อยู่ไกลจากตรงนี้เยอะไหม
ยี่สิบโลพี่
เหรอ
ครับ
เพราะ บางทีมันก็เลยตรงนี้ไปนะเวลามาส่งเลยไปยันสุรงสุรินทร์นู่นน่ะ
อ๋อ
อืม
เห็นเฮียแกบอกว่าเขาไม่ได้เข้าไปส่งนะเดี๋ยวจะผ่านไปอุบลแล้วออกมาเอา เอาก็ออกมาเอา
อ่า
พอดีจะมาซื้ออะไรด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเค
ครับ
เอากกสิกรก็ได้ค่ะ
กสิกรนะคะ
ค่ะ
เลขอะไรคะ
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
ศูนย์เก้าเก้าสี่ค่ะ
เครื่องนี้เป็นเงินสามหน่วย
ศูนย์เก้าเก้าสี่ค่ะยอดเท่าไหร่
ยอด
สี่สิบไม่ต้องหรอกมั้ง
สองหมื่น
สาม
เดี๋ยว
สี่พัน
สี่
ผมบอกเขา
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่
โอนไปทั่วน่ะ
สี่
เศษไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ศูนย์
เศษมีสี่สิบบาทวะเศษไม่ต้อง
สี่สิบ ใช่
เป็นสามหมื่นสี่สี่พันสี่ร้อยนะคะ
สี่พันสี่ร้อย ค่ะ ของสมพรปทุมอ่อนนะคะ
ถูกไหมนั่นน่ะ
โอเค นางสมพรปทุม
สมพร
สมพรปทุมอ่อนค่ะ
อ่อน ยืนยัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
โทรไป
ครับ
เขาเบอร์อา <laughs> ติดเบอร์อาที่นู่น
อ๋อ อันนี้เสื้อ
ค่ะ
ครับผม
ของแถม
สามตัว
เสื้อ
นี่ค่ะ
เสื้อตรงนี้ซื้อตามตลาดไม่ได้ เพราะเนี่ยตัว
อืม
<chuckles> มีเบอร์โทรค่ะ
ตกเป็นหมื่นนะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวถ้าสั่งอะไหล่อะไรก็โทร
อ๋อ
ตัวเป็นหมื่นนะเนี่ยสามตัว
ไปเดี๋ยวไปส่ง
โอเคค่ะ
ตัวละหมื่นอ่ะ ซื้อเสื้อทับแถมใบเลยตัวละหมื่น
<laughs>
น้ำนะครับ
เออ
ค่ะ
โอเคค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ไปเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
กลับเลยนะคะ
ยังไงก็โทรไปได้นะ
ค่ะ อ่ะปิดท้าย
ติดได้ไหม
เอาลวดมานะ
อะไร
ลวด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 
ก็ไม่ ไม่มีเวลาไปทำสักที นี่นะคะ อ๋อ อันเก่ามันงอไหมตรงปลาย ไม่งอเหมือนกันใช่ปะ ซื้อเสื้อ แถม ใบแท็ก โหหนักมากเลยนะเนี่ย ยกไม่ขึ้นเลยอะ หนัก เอาเป็นยังล่ะซอปอ <laughs> น็อตอ๋อน็อตมันหลุด มันก็เลยปิดไม่ได้ ยังไม่ได้เอาไปทำเลยไม่มีเวลา ไปแล้วนะคะ กลับบ้านก่อน
ถ่ายคลิปไปจนฮอดอัน คุณนะ
ไม่ ก็เนี่ยแหละ ถ่ายไปถึงตรงเนี้ย แล้วก็กดปิด สวัสดีค่ะ
บอจ้า
อยู่กับสัปเหร่อครัวแตก วันนี้มาเอาอะไรนะ
อืม
วันนี้เราจะมาเอาใบแท็ก
มันเสียเงินค่ะ
เอาทำไม